มื้อนี้ได้มีโอกาส มาเที่ยวชมสวนนกกระจอกเทศ อยู่ประเทศไทยสวนอ้ายเอ๋เด้อ อ้ายเอ๋พจนาเนาะนักร้องเสียงดังของประเทศไทย โชคดีได้มาเที่ยวบ้านเพิ่นเนาะได้มาเที่ยวสวนเพิ่น เพิ่นมีฟาร์มนกกะนกกระจอกเทศ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นกกระจอกเทศเพิ่น เพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่พุ่น หมวกแดงๆให้แม่นเจ้าของฟาร์มเพิ่นเด้อ แม่นอ้ายเอ๋เด้อ โอ้ เพิ่นรับต้อนแขกเบิ่งแหน่พี้ เพิ่นรับต้อนแขกเด้อนั่นเด้อ เพิ่นเฮ็ดฟาร์มขายขายนกเพิ่น มีประมาณร้อยกว่าโตร้อยปลายโต เกือบฮอดสองร้อยโต เฉพาะแม่เดะนี่แม่พันธุ์ ข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่ อืม แน่บ่ เห็นบ่ เห็นบ่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งมันมีตัวน้อยนำ เพิ่นขาย เพิ่นขายเป็นซำเป็นซำเนาะ เพิ่นขายเป็นซำเป็นซำ พู้นเพิ่นอยู่พู้นหมวกสีแดงแดงพู้นอยู่พู้น แม่นแม่นอ้ายเอ๋เดะนี่ อืม นี่ บ่ได้ย่างให้เพิ่น มีแต่ฟาร์มเบิดนี่มีแต่นกกระจอกเทศเพิ่นเบิดพู้น เพิ่นเลี้ยงเป็นดอกเป็นดอกเป็นดอก บ่ทันได้ย่างไปเบิ่งใกล้ใกล้ แต่ว่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ อืม บ่ได้ไปเบิ่งลูกเพิ่น ข้อยก็สิย่างไปเบิ่งข้อยก็อยากเห็นเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันได้เห็น ไปนำกันเด้อ ข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งเนาะ สิพาไปย่างไปเบิ่งเบื้องนั้น ย่างไปเบิ่งนำกันเด้อ ไปเบิ่งนำกันเนาะ สิพาย่างไปเบิ่งนำกันเด้อ ไป ย่างไปเบิ่งสิ ไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเลี้ยง เพิ่นสิเฮ็ดเป็นดอกเป็นดอกเป็นดอก ล็อกหนึ่งมีคู่หนึ่งคู่หนึ่ง เป็นดอกเป็นดอก ล็อกหนึ่งมีคู่หนึ่งคู่หนึ่งมีตัวผู้ตัวแม่อยู่นำกันเนาะ แต่ละล็อกแต่ละล็อกเบิ่งแหน่นี่ สะออนเด้เนาะ สะออนหลาย ที่เพิ่นแหน่จะเป็นงาม เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกให้ ล็อกละคู่ล็อกละคู่ เห็นบ่คนนี้ เห็นบ่ เด้ เจ้าของเพิ่นเด้อ
แต่แต่ต้องเวลาเวลาอาหารต้อง ใส่ใจ ต้องใส่ใจสัจจับ คือนะใส่มัน เพราะว่าตาเพิ่นจะใส่ดี เออ อ๋อ
นี่ นี่เจ้าของเพิ่น
ไก่เข้าไปนับเบิ่งแล้ว มี มีอยู่สิบแปดแต่ว่ายังฟักไข่อยู่สองก็เลยเอาไว้ให้มันฟักก่อนเนาะหมอเนาะนอกนั้นเอาขึ้นมาสิบหก
นี่
เอาขึ้นมาเพราะว่าไอ้ตัวตัวใส่ใส่ย่าง
นี่ นี่เด้อเจ้าของเพิ่นเด้อหมวกแดงๆไง
ว่าบัดนี้เขามีลูกน้องสำหรับไก่
อันเจ้าของเพิ่นนักร้องเสียงดังของประเทศไทย
ไอ้ แม่ต้องเดี๋ยวจะฟักมา
วันนี้ก็บุญมีนะมาเห็นเพิ่นเนาะ นะมาเที่ยวชมสวนนกกระจอกเทศเพิ่นเด้อ
หลงหลัก เนี่ย
อืม
นี่ว่าไหน
อ่าฟังแหน่เสีย ซื้อนกกระจอกเทศเพิ่น
เอาใครอยากไปอยู่กับพ่อกับแม่ ยกมือขึ้นยกมือสุดโทเลย
นั่น อ่าบางทีซื้อก็มี ซื้อเพิ่น นี่ หาติ้มกินหยัง
ต้องแซ่บแซ่บ
ว่า
อืม